สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเนาะค่ะ ตรงนี้อันอยู่ใกล้ๆถนนนะจ๊ะพี่น้อง แต่เพิ่นก็ออกเด้อค่ะ เห็ดนะ เห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้อง เห็นเห็ดหนังไก่แล้วจ้า เนี่ยค่ะพี่น้อง ดอกกำลังงามๆเลยจ้ะ เริ่มเก็บกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ดอกเพิ่นกำลังพอกินพอกินเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ
หนังไก่จ้ะ ดอกงามๆ บ่คิดว่าสิมาพ้อเพิ่นเนาะพี่น้องจ้ะ เนี่ย ดอกงามๆ เห็ดสาหร่ายจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกเพิ่น แต่ว่าบ่เอาดอกจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเนาะ หลายอยู่พี่น้องจ้ะ มันออก เนี่ย เห็ดสาหร่ายจ้ะ นี่ มันเห็ดกินดอกจ้ะ นะ เห็ดสาหร่ายจ้ะพี่น้อง ออกงามๆอยู่ แต่ว่าบ่เก็บเพิ่นจ้ะ เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง ถ่านจ้ะ เห็ดถ่านดอกงามๆ มันอีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่อาวุโส ว้าวจ้ะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านกำลังงามๆ เอาจ้ะ คันงาม เอา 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 แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่านแฮ่งแซ่บ อันนี้ก็อาวุโสโอเคโพด เบิ่งแหน่ บานเทะเลอยู่ ตะเมาะตะแมะก็เอาตัวพี่น้อง เห็ดถ่านแหม ของดีตัวนี้ อันนี้มันหยังเนี่ย โอ้ มันเป็นดินเนาะ บ่แม่นเห็ด โอ้ย ดอกงามจ้ะพี่น้อง เอาใส่ละกะต่าเฮา เดี๋ยวเก็บไปแต่ทางพุ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นมีเป็นทางเลยเด้พี่น้อง เนี่ย เนี่ยค่ะ ก็เริ่มเก็บแต่พี่นะคะ เริ่มต้น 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 โอ้ย ย่างไปย่างมาบ่พ้อเห็ดอันหนังไก่ หมู่เห็ดหนังไก่พี่น้องจ้ะ ดีใจขนาดเลยจ้า แต่ว่าเพิ่นสิมีอันทากกินเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็เอาได้คือเก่า แบ่งกันกิน เนี่ยจ้ะ อึ๊บ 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 ดอกใหญ่ๆ ก็มี น้อยก็มี เก็บเอาจ้าพี่น้องจ้า ดอกนี้แหม งามแท้ พี่น้องจ้ะ งามๆ ก็มี บ่งามก็มีเนาะจ้ะเนาะ ปนกันไปจ้ะ เอา จ้ะพี่น้อง คิดว่าอยู่ข้างหน้านี่ก็สิแม่นอีกจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย เห็นละ เห็นละขาวๆ เนี่ยจ้ะพี่น้อง ว่าแม่นแม่นนั่นละ เนี่ย คักคัก แม่นคักจ้ะ แม่นแม่นแม่น อุ้ย ดอกนี่แหมพี่น้อง ดอกใหญ่ขาใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งดอกนี่ อุ้ย มันซ่อน เนี่ย มาพี่น้องจ้ะ อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ อีกอันหนึ่ง เพิ่นอยู่อันต้นไม้ เดี๋ยวก่อน เอา ฮากไม้จ้ะ ลมก็ลม รถก็เริ่มหลายจ้ะพี่น้อง เริ่มสายมาแล้วจักหน่อยละ พี่น้องจ๋า เห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ดอกงามงามพุ้นน่ะ นี่ นั่นน่ะพี่น้องจ๋า เกิดเป็นแถวเป็นแนวเลยจ้ะ เพีย เพีย นี่อีกจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า เพีย นี่อีกจ้ะ นี่อีก นี่อีกจ้ะ โอ้ย นี่อีกจ้ะพี่น้องจ๋า นี่อีก นี่อีกจ้ะพี่น้อง นี่อีกจ้า ดอกงามๆ เลย กำลังกินพอดีพอดีจ้ะพี่น้อง โอ้ย อัน นี่อีกจ้ะ เก็บยิ่งเจอพี่น้องเอ้ย อันนั้นอันทากินเพิ่นเนาะ เฮาก็บ่เอาเพิ่นละจ้ะ ปล่อยไว้อันนี้ เอาอันนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ อันอีกจ้ะพี่น้อง อีกจ้ะพี่น้องจ้า ออนซอน อันบ่เคยเก็บเห็ดได้หลายปานนี้จักเทื่อเด้อพี่น้อง เห็ดหนังไก่เนี่ย ได้เต็มกะต่าแล้วแม่พี่น้องจ้า อ้าว นี่อันหนึ่ง โอ้ย ใต้อันต้นสนจ้ะพี่น้อง ใต้ใบสน เนี่ยจ้ะ งาม เห็ดถ่านจ้า เห็ดถ่านจ้า เห็ดถ่าน
เต็มกะต่าแล้ว เริ่มใส่ถุงแล้วเด้อจ้าพี่น้อง บาดทีนี้เอากะต่าไปตั้งเก็บไว้แล้ว เอาใส่ถุงได้บาดทีนี้ ได้หลายแม่พี่น้อง ออนซอน
เอา ดอกนี้คือน้อยแต่เอาบ่ เอาอยู่ เอาหมด เฮาสิบ่ได้มาอีกแล้วแม่พี่น้อง โอ้ย ไปโอ้ย พ่อใหญ่แล้วบ่พามาอีกแล้ว เห็ดถ่านจ้ะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านดอกงามๆ แกงแซ่บๆ พี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ เนี่ย ดอกน้อยๆ นี่จ้ะ เห็ดถ่านก็เอา เก่าจ้า เห็ดถ่านก็อร่อย อันนี้บ่เอาจ้ะ จ้ะ พี่น้องจ้ะ จ้ะพี่น้อง แบตเตอรี่เบิดจ้ะพี่น้อง โอ้ย อันทุกเทื่อก็เอาอันพาวเวอร์แบงค์มาอยู่เด้ มื้อนี้ผัดบ่เอามาละ เดี๋ยวก่อน เก็บก่อนพี่น้องจ้ะ เฮ้ย ดอกบักใหญ่ อันนี้งัดออกมาแล้วพี่น้อง โอ้ เพิ่นอยู่ใต้ฮากไม้แหม งัดยากบ่ เอาออกมา เออ สั่นได้แหม โอ้ย ว่านอนสอนง่าย เดี๋ยว จ้ะ โอ้ จ้ะ โอ้ยพี่น้องแบตกระเบิด เห็ดก็ยังมี ย่านได้เก็บเห็ดบ่ได้ถ่ายรูปถ่ายมัน นั่นให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อจ้า เห็ดก็หลาย แบตก็เบิด พี่น้อง เดี๋ยวฟ้าวเก็บก่อนแบตเบิดแล้วอันตอนนี้เอาไว้อัน โลมแบตเตอรี่ได้นี่จ้ะพี่น้องเอาไว้หมดอันแบตเตอรี่ต่ำ แสงก็อาจสิบ่แจ้งนะพี่น้องเอาตัดขาก่อนตัดขาไว้ก่อนเดี๋ยวสิมาเก็บที่หลังพี่น้อง โอ้ย ซ่อน ซ่อนซ่อน พี่น้องจ้ะ โอ้ยเห็ดแม่ สั่งเด้ทุกเที่ยนั่นเอาอัน power bank มานำเด้มื้อนี้อันเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ได้เห็ดเพิ่นว่ามันฝนตกคักเพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้เห็ดเพิ่นย้านเพิ่นบ่มีเห็ดเก็บเพิ่นเลยบ่เอามา ย้านบ่มีเห็ดเก็บเลยบ่เอามาพี่น้องโอ้ย จังแม่นเสียดาย power bank ก็บ่เอามา จะแม่นศูนย์ให้เจ้าของ เอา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 โอ้ยเห็ดมุนจ้อย พี่น้อง เก็บเอาเก็บเอา เนี่ย เอา พี่น้อง ก่อนสิเมื่อบ้านก็มาพ้อเห็ด เผิงหวานสินะตัวหมกวันนึง พุ่นน่ะงามๆจ้ะพี่น้องจ้ะ สองดอกเอ้าเดี๋ยวก็ตัดขา ไปก่อนพี่น้องแบตเตอรี่เบิด
ค่ะตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วก็ได้มาหลายอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะ จั่งใดก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ามื้อนี้ลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ